เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ที่เพื่อนรักสมัยเรียนมหาลัย ได้มาเจอกัน หลังจากต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตทำงานและมีครอบครัวของตัวเอง หลังจากย้อนรำลึกความหลัง สมัยเรียนกันจนหนำใจแล้ว ป้อมก็ถามกับทวนชัยถึงชีวิตคู่ นายกับเมียเป็นยังไงบ้าง เราเคยได้ยินเพื่อนๆมันบอกว่า นายกับแฟนรักกันมากนี่นา การงานก็ทัดเทียมกัน ทวนชัยถอนหายใจ แล้วตอบเพื่อนไปว่า อ๋อ เราเลิกกันหลายปีแล้วล่ะ ป้อมทำสีหน้าฉงน ถามเพื่อนในทันที ทำไมล่ะ คนรักกันปานจะกลืนกิน แถมสมกันทุกอย่างขนาดนี้ ต้องมาจบชีวิตคู่แบบนี้ ทวนชัยตีหน้าเศร้าแล้วตอบเพื่อนไปว่า เราสมกันทุกอย่างก็จริง รักกันมากจนนึกไม่ออกเลยว่า เราจะขาดกันได้อย่างไร แต่เมื่อชีวิตคู่เริ่มต้น ปัญหาลิ้นกับฟันก็ตามมาเป็นธรรมชาติ ทุกครั้งที่เรากับแฟนทะเลาะกัน ทั้งเราแล้วก็เธอ ก็ต่างสรรหาเหตุผลที่ดีที่สุด มาสนับสนุน ทุกสิ่งที่เราสองคน สร้างความไม่สบายใจกันอย่างที่สุด แต่ละเหตุและผล ล้วนมาจากคนที่มีวุฒิภาวะเสมอกันอย่างที่สุด และคิดว่ามันเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดแล้ว แต่แทนที่มันจะดีขึ้น มันกลับสร้างรอยร้าว มากขึ้นทุกวัน เหตุผลที่ดีที่สุดของเราและเธอ ไม่อาจสร้างความรักให้กับแต่ละฝ่ายได้ จนในที่สุด เราก็ทนฟังเหตุผลของแต่ละฝ่ายไม่ได้ เราเลยต้องตัดสินใจ แยกกัน อย่างไม่ค้างคาใจกัน ทวนชัยเล่าจบก็ถอนหายใจอย่างเคร่งเครียด ก่อนที่จะถามป้อมเพื่อนรักกลับไปว่า แล้วนายล่ะ ครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง ป้อมก็ตอบเพื่อนด้วยน้ำเสียงที่เก็บอาการ ไม่อยากซ้ำเติมเพื่อน เรากับแฟนนั้นต่างกันทุกเรื่อง ไม่มีอะไรเสมอกันเลย แต่เราก็ยังครองรักกัน มาจนถึงวันนี้ รักกันมากขึ้น และเราก็คงจะรักกันไปแบบนี้ จนวันที่เราตายจากกัน ทวนชัยได้ฟังก็ทำหน้าสงสัย จึงถามเพื่อนต่อว่า คนรักกันไม่มีอะไรเข้ากันได้สักอย่าง ทำไมจึงคิดถึงการถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแบบนั้นล่ะ ป้อมจึงพูดว่า เราและแฟนนั้นมีปัญหากันตามประสาสามีภรรยา ไม่ต่างจากคู่อื่นเลย ไม่ต่างจากคู่ของนาย และไม่ต่างจากคู่ของใครทั้งนั้น แต่ทุกครั้งที่เรามีปัญหา สร้างความไม่พอใจ สิ่งที่เราสองคนทำเหมือนกันก็คือ เราต่างขอโทษ ในสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายไม่สบายใจ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง ก็พร้อมให้อภัย ในสิ่งที่เราต่างทำผิดพลาดเสมอมา สองสิ่งนี้มันทำให้เรารักกันมากขึ้น และยังทำให้เราพัฒนาตนเอง เพื่อจะไม่ทำผิดต่ออีกฝ่ายหนึ่ง มากขึ้น จนวันนี้ เราแทบไม่ต้องขอโทษ หรือว่าให้อภัยกันอีกแล้ว แบบนี้เราฝันถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรได้ใช่ไหมเพื่อน นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต เหตุผลแก้ตัวที่กลั่นกรองว่าดีแล้ว มันได้ทำลายชีวิตคู่ของคนที่รักกัน มาหลายคู่แล้ว แต่ละคนก็บอกว่าตัวเองนั้นถูก ชีวิตคู่ก็พังพินาศลงมานับไม่ถ้วน แต่การขอโทษ และการให้อภัยในความผิดพลาดของคู่รัก ก็สร้างสายสัมพันธ์ ให้รักกันยืนยาวมากมายเช่นกัน วันนี้คุณกำลังอธิบายเหตุผล ที่ไม่สามารถพาเธอไปทานมื้อค่ำ หรือว่ากำลังหาดอกไม้สวยๆสักดอก ไปขอโทษเธอกัน